Welcome to prephim Channel
Welcome to P พิม Channel สวัสดีค่ะเราพบกับบูมกระบองค่ะโอเคเพลงนี้วันนี้ที่เรามาทำคือเพลงอะไรคะวอง
เพลงไหลครับผมเหลือบไหลนะครับ
อะไร ของ
อ่านว่าอะไรพาราดิส
Paradise น่าจะอ่านว่า Paradise นะคะ
พี่ชมครับ Repaze Liberate P 1 4 ครับผมแต่ละคนนี่คืออยากฟังมากครับเห็นชื่อก็อยากฟังเลย
ใช่ จริงๆคือมีอีกเพลงหนึ่งนะชื่อ One Way แต่เราหาเนื้อเพลงไม่เจอไม่มีเนื้อเพลงให้นะคะแต่อันนี้ก็คือมีคนมาแปลเนื้อเพลงให้บางท่อนละคือมันหายากจริงเนื้อเพลงอ่ะ
โอเคครับทุกคนไปฟังกันก่อนเลยแล้วกันผมว่าต้องเดือดแน่นอนไปฟังเพลงกันก่อนแล้วก็ตามไป
ใช่
recap กันด้วยนะทุกคนเจอกัน
ใช่ค่ะ
ประเทศไทย
อะไร เหลือบลิ้นลาย
ปัดไม่ออกอะดิ
ต้องการผลประโยชน์
ตู่ไอ้เหี้ยตู่
เออการเมืองใช่ปะ
ก็การเมืองอยู่ <laughs>
เออ เออ ฮ่าเออ อืม
โอ้คนมันก็เป็นคนแต่มึงทำเหมือนกูไม่ใช่คนแม่งคอยมาเกาะคอยมาแกะพวกปรสิตในข้าบอกคนกู
รีเพส
สีเปลี่ยน
จะไม่ทนโอ้เห็นมึงคอยมาหลอกคอยมาแดกทุกๆวันมึงคอยมาสูบเงินสูบเวลาสูบวิญญาณสูบความหวังของคนอื่นเอาไปแดกพวกมึงเลวจริงปิงจริงและไอ้แสบน่าจะตบให้ใบแดกและก็ตีไม่ให้แตกคุยพวกมึงเฮี้ยมจริงพวกแม่งเฮี้ยมเฮี้ยมเฮี้ยม
อืม
แดกกันจนไม่เหลือแดกกันจนเกลี้ยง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 ไปไหมเนี่ยแดกตั้งแต่เหนือจนลงไปใต้แดกกันจนเรียบเรียบเรียบสรุปพวกมึงแม่งเป็นตัวเลยวันเนี้ยสร้างแต่ปัญหากันจริงๆเลยเฮียงานกับมึงไม่ทำมาแต่เวลาหาผมมาจดจากคนอื่นให้มันมาเข้า
อืมจดตาย
โอ้โหยังโหด
ตัวเองชอบนินทาชาวบ้านเข้าข้างตัวเองสร้างแต่ปัญหาอย่างนี้มันเป็นแค่เห็บลายตัวใหญ่ตัวเชงพึ่งเลยไม่ได้กวนใจกวนเตงคนจะได้ประโยชน์มึงควรไปควรเบนพวกไม่มีค่าเป็นแค่มาแล้วที่มาสร้างความรำคาญชาวบ้านเพราะงั้นมึงควรไปก่อนที่จะโดนวัวเย
มีแต่เรื่องให้ด่านะ
อืม
ลาบานเนี่ย
สงสารประเทศ
มึงเข้ามาขูดเอาเลือดเอาเนื้อไล่กับแฟนกับฟีเลีย สงานไม่เดินไม่
Fast and Furious
เออ
ซีเรียสย่ำอยู่กับที่ไม่ดีเลยเชียเข้ามาแดกก็ทำสักทีสัตว์ไม่มี
เออ
skill ไม่มีระดับมึงมันโง่เต็มเกินมายืนเป็นไม้ประดับกระสายกระสับไอสัตว์กูสื่อถึงมึงไอตัวประกอบนำหน้าอย่างมึงมันบอกว่าคนอย่างมึงดีกรีแม่งโคตรกระจอกทำได้แค่บอกขอเวลาที่ต้องทำคือขอขมามึง
อื้อหือชอบความแบบ อารมณ์เขามากเลยนะ
เวลา
ก็คงไม่ทำเพราะพวกมึงมันไร้น้ำยามีแต่น้ำลายในขณะที่ว่าสุภาษิตถ้าเอาประเภทพวกมึงไปเปรียบกับเฮียเฮียเฮียยังเทียบไม่ติดเพราะคน
โหยชอบ
เออ
อย่างมึงมันไร้ประโยชน์ที่พูดกูไม่ได้โกรธเพราะว่าถ้าโกรธคือควายกูว่าควายคือมึงกูให้เชือกมึงไปตั้งนานโถไอ้ควายเสือกไม่ดึงรอแต่คนมาสนตะพายมึงเลยกลาย
ว่ะชอบวันนี้มากเลย โคตรได้อารมณ์อ่ะ
สนตะพาย
เคยชินรอแต่คนมาเสิร์ฟสบายมึงเลยอายทำกินมึงเลยตายคาดิน
อืม
ขี้โกงและยังขี้เกียจไปไกลๆเลยกูอีเดียดกินมึงมันเหมือนกับเปียกคนอย่างมึงพวกกูขี้เดียดอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่มึงมันไม่มีหัวใจทำตัวไม่เห็นหัวใครแถวบ้านกูเรียกจันไรพูดอะไรมึงไม่เคยทำทำไม่ได้เสือกทำเป็นพูด
โคตรได้ ขี้เดียด
จริง
เรื่องโง่มึงไม่เคยจำเจ้าแต่ได้มึงเจ้าแต่ลูดพวกกูจนจนไม่มีแดกพวกมึงกินกันจนพุงแตกพวกกูกลายเป็นหนี้หัวแตกพวกมึงปล่อยให้เจ้าสัวแดก พวกมึงแม่งเหี้ยพวกมึง้แม่งโง่พวกมึงแม่งชั่ว
อู
ลุกว่ะ
พวกมึงแม่งช่วย
ลุกว่ะ
พวกมึงแม่งเลวชาติพวกมึงทุเรศพวกมึงแม่งโลภไอ้เหี้ยไอ้โลภพวกมึงเป็นปลิงสูบเลือดแดกกันอิ่มหรือยังไอ้เหี้ย
ไม่อิ่มหรอกดูแล้วอะ
อิ่มยากครับ
อืม เชื่อเปล่า
จนกว่าจะหมดอ่ะจนกว่าจะหมดอ่ะ
เฮ้ย
เหมือนแบบโฆษณาการไฟฟ้าอะ เป็นไฟรอบประเทศ
อืมธนาคารไฟฟ้าไป โอเค จบไปแล้วนะคะเพลงนี้
ฟังแล้วก็
เหลือบลิ้นไหลจริงๆโอเคทุกคนไปฟังเพลงกันใน
จริงเหลือบลิ้นไหลจริงๆ
recap นะคะทุกคนตามมาค่ะ